ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับน้องเพชรคฑาวุธแกรมมี่โกลด์บุ้ยน้ำใจงามงามพี่น้องครับผมชวนครอบครัวและแฟนคลับนะครับ ไปทำบุญและการสนับสนุนกิจกรรมผู้สูงอายุอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีพี่น้องครับ เรื่องราวเป็นแบบใดปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระ พี่น้องครับหนุ่มจิระและกะจิระเล่นจิระเล่าจะต้องเว้าเลยพี่น้องครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของน้องเพชรคฑาวุธนะครับ เอามาอัปเดตกันเอามาเว้ากันพี่น้องครับบุ้ยหล่อด้วยนิสัยดีด้วย แล้วก็น้ำใจงามด้วย อันนี้อวยบออวยพี่น้องครับ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนใดพี่น้องครับ นี่เราเล่าข่าววันนี้อยู่ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทยนะฮะจัดรายการแล้วปุ๊บเก่าข้าวนี่มาบอกเลยพี่น้องครับ เอาก่อนสิบอกข่าวของน้องเพชรพี่น้องครับ ขอขอบคุณเสื้อสวยๆก่อนนะ จากร้านน้องเจเจอลังการโชว์น้องเจเจนุ่มจิระก็ไปยืมสุดเพิ่นมาหลายสุดพี่น้องครับ เอาสุดนี้ไปเฮ็ดงานพิธีกรแล้วก็เอามาจัดรายการวิทยุต่อพี่น้องครับ ขอบคุณน้องเจเจนะฮะ อยากได้เสื้อสวยอยากได้เสื้องามต้องร้านเจเจเท่านั้นนะจ๊ะ น้องเจเจอลังการโชว์พี่น้องครับ เอาสุดแล้วนุ่มจิระจะสิเว่าข่าวเพชรคฑาวุธหรือว่าข่าวเจเจว่าข่าวเพชรคฑาวุธพี่น้องครับ เอาจังซี่เรื่องราวนี้มาจากพี่หน่องพี่น้องครับ พี่หน่องผู้จัดการของน้องเพชรคฑาวุธเพิ่นเอามาเว่าไว้เอามาโพสไว้นุ่มจิระก็เลยเอามาเว่าต่อพี่น้องครับอยากฟังบอกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับ เข่าข่าวนุ่มจิระเข่าข่าว เอาพี่น้องเพิ่นบอกว่าจังซี่พี่น้องครับผม การเป็นผู้ให้ย่อมได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทน ค่อยๆทำค่อยๆสะสมความดีจะมากหรือน้อยขอให้ได้ทำครั้งหนึ่งเราเคยเป็นผู้รับ ครั้งนี้เราเป็นผู้ให้บ้าง วันนี้พ่อน้องเพชรและคุณย่าเป็นตัวแทนรับมอบเกียรติบัตรแทนน้องเพชรและแม่ๆทุกท่าน น้องเพชรติดภารกิจที่มหาวิทยาลัยแจ้งเพื่อทราบพี่น้องครับ ก็เป็นนี่แหละเนาะเห็นบอนี่ เป็นเกียรติบัตรพี่น้องครับผมจากชมรมผู้สูงอายุตำบลหนองชุ่มพ้นเหนือ มอบให้กับเพชรคฑาวุธแกรมมี่โกลด์ครอบครัวเถื่อนประยูนและแฟนคลับ ได้รับการสนับสนุนกิจกรรมชมรมผู้สูงอายุตำบลหนองชุ่มพ้นเหนือ และก็มอบเงินบริจาค 10,000 บาทพี่น้องครับผมและก็ถือว่าเป็นโอ้ยน้ำจิตน้ำใจงามนะฮะ มีภาพคุณพ่อเพลินและก็คุณย่านะจ๊ะเป็นตัวแทนไปรับเกียรติบัตรนี้พี่น้องครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่แฟนคลับ FC ร่วมแสดงความยินดีเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับผมเอาโอ้นี่หลายผู้หลายคนก็มาคอมเมนต์พี่น้องครับ ยินดีด้วยนะจ๊ะทั้งหล่อทั้งเก่งนี่ทำดีแล้วทำต่อไปเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับผมโอ้ ยสำหรับน้องเพชร คฑาวุธนี่บอกเลยว่าพี่น้องครับ แฟนคลับ FC เพิ่นกันหนาแน่น และเรื่องราวดีๆมื้อนี้หนุ่มจิระก็มาฝากกันเอามาอัปเดตกันพี่น้องครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเจ๊หน่องด้วยนะจ๊ะ และสุดท้ายพี่น้องครับผมขอบคุณเสื้อสวยๆจากร้านน้องเจเจอลังการโชว์ด้วยนะครับผม เอานี่คือทั้งหมดพี่น้องครับกับจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระ จิระเล่นจิระเล่ามา สิเว้าสู่ฟังฝากกดหัวใจกดไลค์แล้วกดแชร์และติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะครับผม เอาพี่น้องครับมีผลงานอย่างน้องเพชร คฑาวุธมาอัปเดตกันในครั้งต่อไปกันแล้วกันเนาะสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ